สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันที่บ้านสวนครับ อากาศเย็นสบายครับ ตอนนี้ก็เป็นไม้ตะเคียนครับ ยังไม่มีใครเอาไปเลย ยาวกว่า 10 เมตรกว่าครับ ยังไม่มีใครที่จะเอาไปไหนครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ เดี๋ยวสักวันผมจะมาขอหวยเสียหน่อย นี่ครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ เช้านี้ก็อากาศดีมากครับ บรรยากาศริมคลอง ริมแม่น้ำ รอบผมดักไว้ก็ ดักไว้ 2-3 อาทิตย์แล้วยังไม่ดูครับ ว่าจะโดนหรือเปล่า ยังไม่มีเวลาดูครับ คงจะไม่ติดครับ คงจะไม่โดน นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านครับ อากาศดีครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศดีมากเลยครับวันนี้ เมื่อวานก็ชาวบ้านมาหาหอย หาหอยหาปลาครับ วันนี้เขื่อนเปิดน้ำมาอยู่ครับ เปิดน้ำมาเยอะอยู่ครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า อากาศดีครับ เย็นสบายครับ เมื่อวานฝนตก ตกไม่แรงครับ ตกทุกวันแต่ไม่แรง ตกไม่เยอะ ตกพอแต่ดินละลาย น้ำใสมากเลยครับ นี่ครับ ใครที่จะมากับ บรรยากาศแบบนี้ก็มาได้ครับ อากาศดีครับ บ้านนอกเรา ดีกว่าอยู่ในเมืองครับ อยู่บ้านนอกอากาศดีมากครับ อยู่แบบนี้ไม่มีสารพิษอะไร อากาศดีบริสุทธิ์ครับ นี่ เพราะว่าบริเวณนี้เดี๋ยวจะมี ผักกระจองขึ้นเต็มครับ ผักบุ้งผักกระจอง ผมก็จะมาเก็บ ตอนนี้ผักกระจองยังไม่ขึ้น ผมก็ต่อท่อลงข้างล่างครับ อย่างนั้นไม่มีน้ำรดผัก รดต้นทุเรียน หญ้ากำลังขึ้นเลย ผมใช้ระบบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ครับ รูหอยมั้งนี่ น่าจะเป็นรูหอยครับ หอยเขาลงน้ำไม่ทันเขาก็ตายเยอะครับ ส่วนใหญ่จะลงน้ำไม่ทัน เพราะว่าเขาเปิดประตูน้ำประตูเหล็กฝั่งนู้นนะครับ หอยลงน้ำไม่ทันก็ตายครับ เพราะว่าแดดแรงช่วงเนี้ย อากาศดีมากครับตอนเช้าๆ กอไผ่กอนี้ผมก็เคยหาหน่อไม้กินทุกปีครับ ตอนนี้รถไมคโครเขาจกออก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรอให้มันแห้งเขาก็จะเผา ฉะนั้นจะขวางทางน้ำครับ คลิปนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอนเช้าที่บ้านสวน หลังบ้านริมแม่น้ำอากาศดีบริสุทธิ์ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ